วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ในชั่วโมงที่สิบ ชั่วโมงที่สิบจะเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน ซึ่งเราจะเรียงลำดับ สามจำนวนนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับเนี่ย เราจะต้องไปทบทวนการเปรียบเทียบจำนวนนับก่อน จำได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะทวนให้นะคะ ไปดูเรื่องการเปรียบเทียบนะคะ คราวที่แล้วการเปรียบเทียบจำนวนจะมีสองกรณี จำได้ไหมคะ กรณีที่หนึ่ง การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน จำได้ไหม อ้าว มาลองทดสอบดูนะคะ อ้าว ครูมีจำนวนด้านซ้ายมือก็คือ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เปรียบเทียบกับจำนวน สี่พันหกร้อย เอามาดูจำนวนหลักค่ะ ว่าเท่ากันไหม อ่า ด้านซ้ายมือ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มี ห้าหลักใช่ไหมคะ ด้านขวามือ สี่พันหกร้อย มี สี่หลักค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูบอกแล้วว่าถ้าจำนวนหลักไม่เท่ากัน การเปรียบเทียบ ถ้าจำนวนใดมีจำนวนหลักมากกว่า จำนวนนั้นก็จะมีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้น สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มี ห้าหลัก ส่วน สี่พันหกร้อย มี สี่หลัก เพราะฉะนั้นจำนวนที่มี ห้าหลักก็จะมีค่าเป็นยังไงคะ มากกว่า เห็นไหมคะ ใส่เครื่องหมายมากกว่านะ อ่ะ มาดูข้อต่อไปค่ะ จำนวนที่หนึ่งค่ะ ด้านซ้ายมือ อ่านว่า แปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปรียบเทียบกับอีกหนึ่งจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด มาดูซิว่ามีกี่หลักกัน ด้านซ้ายมือ แปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มี สี่หลักใช่ไหมคะ ส่วนด้านขวามือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด มีห้าหลัก เพราะฉะนั้นจำนวนที่มี สี่หลักก็จะมีค่าเป็นไงคะ อ่า ปากแหลมๆอย่างนี้ก็คือน้อยกว่าจำนวนที่มีห้าหลักค่ะ มาดูกรณีที่สอง ก็คือการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากัน จำได้ไหมชั่วโมงที่แล้วถ้ามีจำนวนหลักเท่ากันให้ดูที่ไหน อ่า มาดูจำนวนแรกนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย กับอีกหนึ่งจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย มาดูซิจำนวนหลักเท่ากันจริงไหม อันนี้มี ห้าหลัก ด้านนี้มีห้าหลัก เพราะฉะนั้นถ้าเท่ากัน ครูบอกว่าให้ดูด้าน ซ้ายมือสุดนะคะคือตัวแรกนี้เปรียบเทียบกัน นะคะ ตัวหน้าสุด หลักหมื่นหนึ่งอยู่ในหลักหมื่นก็มีค่าหนึ่งหมื่น ด้านซ้ายมือเห็นไหมคะหนึ่งหมื่น ด้านขวามือขึ้นด้วยเลขสอง ก็มีค่าเท่าไหร่คะสองอยู่ใน หลักหมื่นก็มีค่าสองหมื่นเพราะฉะนั้นหนึ่งหมื่นเป็นยังไงกว่าสองหมื่นคะ อ่าหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยก็จะน้อยกว่าสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย มาดูอีกสักข้อนะคะ อ่าจำนวนด้านซ้ายมือ แปดหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสี่ จำนวนขวามือค่ะ แปดหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบห้า อ่ามาดูก่อนว่าจำนวนหลักเท่ากันไหม อันนี้มี ห้าหลักใช่ไหมคะด้านขวามี ห้าหลักเท่ากันเพราะฉะนั้นต้องดูที่เลขโดดตัว หน้าสุด ด้านซ้ายสุดของเรานะคะอันนี้คือเลข แปด ด้านนี้ก็เลขแปดเพราะฉะนั้นเท่ากันก็ต้องดูในหลักถัดไปค่ะตัวที่สอง ทางขวามือเรานะถัดไป เลขอะไรคะ เลขแปดอันนี้ก็เลขแปดเพราะฉะนั้นก็ดูหลักถัดไปอีกคือหลักร้อยค่ะ หก อยู่ในหลักร้อยมีค่าหกร้อยด้านนี้ ก็เลขหกอยู่ในหลักร้อยมีค่าหกร้อยเหมือนกัน ก็ต้องดูตัวถัดไปอีกค่ะนั่นก็คือหลักสิบ ใช่ไหมคะห้าอยู่ในหลักสิบมีค่าห้าสิบด้านนี้สี่อยู่ในหลักสิบมีค่าสี่สิบเพราะฉะนั้น ได้หรือยังคะ อ่าได้แล้ว เพราะว่าอะไรถึงใส่เครื่องหมายมากกว่านี่ห้าอยู่ในหลักสิบมีค่าห้าสิบมากกว่าสี่ที่อยู่ในหลักสิบมีค่าสี่สิบห้าสิบมากกว่าสี่สิบจริงไหมคะอ่าเราจึงใส่เครื่องหมาย มากกว่าค่ะ อ่าทีนี้มาดูซิว่าการเรียงลำดับจำนวนเป็นยังไง เขาบอกว่าการเรียงลำดับจำนวนเนี่ยจะมีจาก น้อยไปหามาก อ่าเป็นยังไง ถ้าเรียงจากน้อยไปหามาก วันนี้เราจะเรียงแค่สามจำนวนนะคะก็ให้นักเรียนหาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนในกรณีที่เรียงจากน้อยไปหามากหาจำนวนที่น้อยที่สุดจากสามจำนวนที่ครูให้มา หลังจากนั้นก็นำจำนวนที่เหลืออีกสองจำนวนใช่ไหมคะมาเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ไปดูตัวอย่างกันค่ะ อ่า อันนี้เป็นไงคะ มีสามจำนวน จำนวนแรก เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า จำนวนที่สอง สองพันสามสิบสอง จำนวนที่สาม สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ให้เรียงจากน้อยไปหามาก เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าเป็นไงคะ ให้หาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อน อ่า อันนี้มีดูที่จำนวนหลักก่อนนะ อันนี้มีห้าหลัก จำนวนนี้มี สี่หลัก จำนวนนี้มีสี่หลัก เพราะฉะนั้นมาดูซิ เอาสี่หลักก่อนนะ เพราะว่าน้อยกว่าห้าหลัก ซ้ายมือสุดตัวหน้าเป็นเลขสอง อ่า อันนี้เพราะฉะนั้นตัวที่น้อยที่สุดก็คืออะไรคะ สองพันสามสิบสอง หลังจากนั้นสี่หลักก็คือตัวต่อมาเป็น สามพันเก้าร้อยสี่สิบ และสุดท้ายก็คือ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะเรียงได้เป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ จากน้อยไปหามาก อ่า ดูโจทย์นะคะ ก็จะมี สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า จำนวนที่สอง สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า และจำนวนที่สาม เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยเอ็ด อ่า เรียงจากน้อยไปหามากต้องหาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อน อันนี้มีห้าหลัก จำนวนที่สองก็ห้าหลัก จำนวนที่สามก็ห้าหลัก เพราะฉะนั้นต้องดูเลขโดดทางซ้ายมือสุดก่อนค่ะ จำนวนแรกเป็นสี่ อันนี้เป็นสี่ อันนี้เป็นเก้า เพราะฉะนั้นต้องจับคู่สองคู่นี้ก่อนนะคะ ตัวต่อมาเป็นเก้าหลักพัน จำนวนที่สองก็เป็นเก้า ดูในหลักถัดไปอีกค่ะ เลขเจ็ดในหลักร้อยมีค่าเจ็ดร้อย อันนี้เลขสามอยู่ในหลักร้อยมีค่าสามร้อย เพราะฉะนั้นเรียงได้ยังคะ หาจำนวนที่น้อยที่สุดได้แล้วก็คืออะไรคะ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า และต่อมา ก็คืออะไรคะ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า และสุดท้ายก็คืออะไรคะ มากที่สุด เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยเอ็ด ครูบอกแล้วนะ ถ้าลงท้ายด้วยหนึ่งให้อ่านว่าเอ็ดทุกครั้ง อ่า มาดูการเรียงลำดับแบบที่สอง ก็คือการเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย วิธีการทำก็คือคล้ายคลึงกันเลย ถ้าเรียงจากมากไปหาน้อยก็ให้หาจำนวนที่มากที่สุดก่อน เสร็จแล้วนำสองจำนวนที่เหลือมาทำไมคะ เรียงจากมากไปหาน้อยตามปกติค่ะ ไปดูตัวอย่างนะคะ อ่า โจทย์ของครูมี แปดพันเก้าร้อยเจ็ด จำนวนที่สอง สองร้ เจ็ดสิบเก้า จำนวนที่สาม เก้าพันแปดร้อยเจ็ด เขาบอกว่าให้เรียงจากมากไปหาน้อย เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหาตัวที่มากที่สุดก่อน อ่า อันนี้มีสี่หลัก จำนวนที่สองมีสามหลัก จำนวนที่สามมีสี่หลัก เพราะฉะนั้นเอาสี่หลักกับสี่หลักมาเปรียบเทียบก่อน หาตัวที่มากที่สุด ดูที่ เลขโดด ซ้ายมือสุดใช่ไหมคะ อันนี้เลขแปด อันนี้เลขเก้า เพราะฉะนั้นจำนวนที่มากที่สุดก็คือที่เลขเก้าใช่ไหมคะ คือจำนวนที่สาม เก้าพันแปดร้อยเจ็ด และลำดับถัดมาก็คืออะไรคะ แปดพันเก้าร้อยเจ็ด และน้อยที่สุด มีแค่สามหลักก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ อ้าว มาลองดูอีกสักหนึ่งข้อ โจทย์ของครูมาแล้ว มีจำนวนที่หนึ่งมี อะไรคะ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า มีห้าหลักใช่ไหมคะ จำนวนที่สอง สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มีห้าหลัก และจำนวนที่สามคือ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก มีห้าหลัก ทุกจำนวนมีห้าหลักเท่ากันหมด เขาให้เรียงจากมากไปหาน้อย ครูบอกแล้วว่าต้องหาจำนวนที่มากที่สุดก่อน อ่า หลักเท่ากัน เราต้องดูที่ ตัวหน้าสุดใช่ไหมคะ ด้านซ้ายมือ จำนวนแรกเป็นเลขสี่ จำนวนที่สองเป็นเลขสี่ จำนวนที่สามเป็นเลขสี่ ก็ต้องดูหลักถัดไปใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นเลขสี่เหมือนกันหมด อ่า จำนวนที่หนึ่งเป็นเลขหก จำนวนที่สองเป็นเลขสอง และจำนวนที่สามเป็นเลขห้า เพราะฉะนั้นตัวที่มากที่สุดก็คือ เลขหกใช่ไหมคะ ก็คือ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ตัวต่อมาค่ะ ก็จะเป็นอะไรคะ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก และจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ไม่ยากใช่ไหมคะ แค่สามจำนวนเนาะ ดูให้ดีโจทย์ว่าเรียงจาก มากไปหาน้อย หรือจากน้อยไปหามากต้องอ่านโจทย์ให้ดีนะคะ อ่า ทีนี้เราก็เข้าใจกันแล้วก็มาทำแบบฝึกหัด สำหรับวันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสิบ โจทย์ก็คือ หนึ่ง เรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนะคะ ดูดีๆนะ เรียงจากมากไปหาน้อยนะ อ้าว มาดูตัวอย่างกัน วิธีการทำนะคะ ข้อหนึ่ง หกร้อยสี่สิบห้า จำนวนที่สอง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ จำนวนที่สาม หนึ่งพันสอง ร้อยเจ็ดสิบหก เขาให้เรียงจากมากไปหาน้อย เพราะฉะนั้นหาจำนวนที่มากที่สุดก่อน อันนี้มีสามหลัก อันจำนวนที่สองมีสี่หลัก จำนวนที่สามมีสี่หลัก เพราะฉะนั้นเราต้องดูที่เป็นสี่หลักก่อนใช่ไหมคะ สี่หลักเท่ากันให้ดูที่ เลขโดดตัวหน้าสุดทางซ้ายมือค่ะ จำนวนที่สองคือ เลขสองนำ จำนวนที่สามเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวที่มากที่สุดก็คือที่เป็นเลขสองใช่ไหมคะ ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ต่อมาที่เป็นสี่หลักก็คืออะไรคะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก และสามหลักคือจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ หกร้อยสี่สิบห้า พอทำได้ไหมคะ ที่เหลือนักเรียนทำเองนะ ดูให้ดีว่าเรียงจากมากไปหาน้อย เพราะฉะนั้นให้หาจำนวนที่มากที่สุดก่อนนะ อ้าว ข้อสองใหญ่ให้เรียงอันนี้จากน้อยไปหามาก อย่าลืมนะ เรียงจากน้อยไปหามาก ถ้าหลักเท่ากันเป็นยังไง ให้ดูที่ตัว ซ้ายมือสุดก็คือตัวหน้าสุดของจำนวนนะ แล้วก็หาตัวที่น้อยที่สุดก่อนนะคะ อ่า วิธีการทำ ครูยกตัวอย่างข้อหนึ่งไว้ จำนวนที่หนึ่ง สองพันหกร้อยสิบ จำนวนที่สอง สองพันห้าร้อยสี่สิบ และจำนวนที่สาม สองพันสองร้อยสามสิบ ให้เรียงน้อยไปหามาก ต้องหาตัวที่น้อยที่สุดก่อน มีสี่หลัก ทั้งหมดมีสี่หลักเหมือนกันหมดเลย สามจำนวน จะให้ดูตัวหน้าสุดทางซ้ายนะ จำนวนแรกเป็นเลขสอง จำนวนที่สองเป็นเลขสอง จำนวนที่สามเป็นเลขสอง เพราะฉะนั้นเลขเหมือนกันหมดเลย ก็ต้องไปดูในหลักถัดไป คือหลักร้อย จำนวนที่หนึ่งเป็นเลขหก จำนวนที่สองเป็นเลขห้า จำนวนที่สามเป็นเลขสอง เพราะฉะนั้นตัวไหนที่น้อยที่สุดก็คือเลขสองใช่ไหมคะ คือ สองพันสองร้อยสามสิบ ต่อมาก็เป็นเลขอะไรคะ อันนี้เลขหก จำนวนนี้เป็นเลขห้า ก็ต้องเป็นเลข ห้าใช่ไหมคะ คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และสุดท้ายก็คือ สองพันหกร้อยสิบ ก่อนทำต้องดูนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำนะคะ ใบงานคณิตศาสตร์ วันนี้มีแค่สองข้อย่อยเนาะ ก็ให้นักเรียนตั้งใจทำ อ่านโจทย์ให้ดี และใช้หลักการที่คุณครูให้ไป ใช้ในการทำแบบฝึกหัดนะคะ และตั้งใจทำงานทุกคนนะคะ วันนี้ชั่วโมงที่สิบ คุณครูต้อง ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ